สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเปิดตำนานกับ สี่ ยอดนักดาบที่แกร่งที่สุดในโลกวันพีซ ซึ่งเป็นกำแพงยักษ์ที่โรโรโนอาโซโลยังต้องก้าวข้ามไปให้ได้ บอกเลยว่าแต่ละคนระดับปีศาจทั้งนั้น และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลของวันพีซ หากเราจะพูดถึงประเภทของนักรบที่มีจำนวนมากที่สุด และกระจายตัวอยู่ทั่วทุกมุมโลก ก็คงหนีไม่พ้นเหล่านักดาบครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของโจรสลัดที่ล่องเรือไปตามกระแสคลื่น หรือฝั่งกองทัพเรือที่รักษาความยุติธรรม การใช้ดาบถือเป็นเรื่องพื้นฐานที่พบเห็นได้ทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่าด้วยจำนวนประชากรนักดาบที่มีอยู่อย่างมหาศาลนี้ การแข่งขันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งจึงดุเดือดเลือดพล่าน และจากจำนวนนับล้านก็มีเพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง สี่ ตัวตึงที่โซโลยังไม่ได้โค่นลงครับ การเดินทางของกลุ่มหมวกฟางนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคและศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆตามลำดับขั้น แต่สำหรับโซโลแล้ว เส้นทางของเขามีความเฉพาะเจาะจงอย่างมาก นั่นคือวิถีแห่งดาบ แม้ว่าเขาจะผ่านการต่อสู้เสี่ยงตายมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังมีนักดาบระดับตำนานบางคน ที่เขายังไม่มีโอกาสได้ตัดสินแพ้ชนะกันอย่างเด็ดขาด ซึ่งรายชื่อที่เรานำมาฝากในวันนี้ คือบุคคลที่ถือครองอาวุธระดับสุดยอด และมีฝีมือที่โลกต้องจารึก การเผชิญหน้ากับพวกเขาเหล่านี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่เป็นการพิสูจน์ศักดิ์ศรีและก้าวสำคัญที่จะนำพาโซโลไปสู่จุดสูงสุดที่เขาใฝ่ฝันครับ เริ่มกันที่คนแรกกับพลเรือเอกผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์อย่างฟูจิโทระครับ ชายตาบอดผู้มาพร้อมกับดาบยากุซาคาเซน ซึ่งจัดเป็นดาบชั้นเลิศ แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงฟูจิโทระ แฟนๆ ส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่ พลังผลปีศาจแรงโน้มถ่วงสุดโกง หรือฮาคิสังเกตที่แม่นยำราวจับวาง จนบางครั้งอาจจะเผลอลืมไปว่า แก่นแท้การต่อสู้ของเขาคือวิชาดาบ แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังมองว่าฟูจิโทระนี่แหละ คือหนึ่งในอุปสรรคชิ้นสำคัญที่โซโลจะต้องก้าวข้ามผ่าน หากต้องการจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดของวงการนักดาบ ความน่ากลัวของฟูจิโทระไม่ได้มีแค่พลังจากการเรียกอุกาบาตเท่านั้น แต่ดาบยากุซาคาเซนในมือของเขานั้นคือของจริงครับ การที่เขาสามารถครอบครองดาบชั้นเลิศได้ ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่า ฝีมือดาบของเขาไม่ธรรมดา ลองจินตนาการถึงพลังทำลายล้างของดาบชั้นเลิศ ผสานเข้ากับพลังของผลปีศาจสายพารามีเซียที่ทรงพลังที่สุดผลหนึ่งในเรื่องดูสิครับ มันทำให้ฟูจิโทระกลายเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และน่าเกรงขามแบบสุดๆ ซึ่งโซโลจำเป็นต้องหาทางจัดการให้ได้ในการเดินทางครั้งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าเขานั้นเหนือกว่า ประเด็นที่น่าสนใจคือ ต่อให้เราสมมุติว่าฟูจิโทระไม่มีทักษะวิชาดาบเลยแม้แต่น้อย แต่เพียงแค่การที่เขาเป็นเจ้าของอาวุธระดับตำนานอย่าง ยากูซาคาเซน ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เขากลายเป็นผู้ท้าชิงที่สมน้ำสมเนื้อครับ อาวุธระดับนี้ไม่ได้เลือกเจ้าของแบบสุ่มสี่สุ่มห้า การที่มันอยู่ในมือของพลเรือเอกคนนี้ ย่อมมีความหมายแฝงที่รอวันเปิดเผย และสำหรับโซโล ผู้ที่ต้องการจะเป็นที่หนึ่ง การโค่นชายผู้ถือครองดาบชั้นเลิศ และมีตำแหน่งเป็นถึงพลเรือเอก จึงเป็นไฟต์บังคับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางลูกผู้ชายของเขาครับ มาต่อกันที่คนที่สอง บุคคลที่ไม่มีใครไม่รู้จัก และลิสต์นี้จะไม่มีทางสมบูรณ์ได้เลยถ้าขาดเขาไป นั่นคือแชงค์ครับ อดีตเด็กฝึกงานบนเรือราชาโจรสลัดโรเจอร์ ผู้เติบโตมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน แชงค์มาพร้อมกับดาบกริฟฟอน และได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ใช้ฮาคิราชันที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ แต่นอกเหนือจากฮาคิแล้ว ทักษะดาบของเขาก็เข้าขั้นพระกาฬ ถึงขนาดเคยเป็นคู่ปรับที่ขับเคี่ยวกับมิฮอว์ค ชายผู้ได้ชื่อว่านักดาบอันดับหนึ่งของโลกมาแล้วอย่างดุเดือดในอดีต ความสัมพันธ์ระหว่างแชงค์กับมิฮอว์คนั้น เป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วโลก การประลองของพวกเขาสั่นสะเทือนไปทั่วแกรนด์ไลน์จนกระทั่งแชงค์เสียแขนข้างถนัดไป แต่ถึงแม้จะมีแขนเดียว ความเก่งกาจของเขาก็ไม่ได้ลดทอนลงจนน่าหายใจ เขายังคงยืนหยัดในฐานะจักรพรรดิและนักดาบชั้นยอดได้อย่างภาคภูมิ อย่างไรก็ตาม มีแนวโน้มสูงมากที่โซโลอาจจะไม่ได้สู้กับแชงค์ครับ เพราะเป้าหมายและเส้นทางของพวกเขานั้นดูจะสอดคล้องกันมากกว่าจะเป็นศัตรู และแชงค์เองก็มีบทบาทสำคัญต่อลูฟี่มากกว่าใครๆ เหตุผลหลักที่การต่อสู้ระหว่างโซโลกับแชงค์อาจไม่เกิดขึ้น ก็เพราะแชงค์คือไอดอลและเป้าหมายสูงสุดที่ลูฟี่ต้องการจะก้าวข้ามครับ แชงค์คือคนที่มอบหมวกฟาง และจุดประกายความฝันให้กับกัปตันของโซโล ดังนั้นในมุมมองของการเล่าเรื่อง มันคงดูแปลกๆ ถ้าโซโลจะเป็นคนไปจัดการแชงค์เสียเอง แม้จะมีแฟนคลับบางกลุ่ม ตั้งทฤษฎีว่าแชงค์อาจจะมีความลับดำมืด หรือเป็นตัวร้ายที่ซ่อนอยู่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ คนที่จะต้องเผชิญหน้าและตัดสินกับแชงค์ก็ควรจะเป็นลูฟี่เพียงคนเดียวเท่านั้น ตามบทบาทของเรื่องครับ คนที่ สาม นี่คือเป้าหมายสูงสุด คือจุดกำเนิดและปลายทางแห่งความฝันของโซโล นั่นคือ ตาเหยี่ยว จูราคิวมิฮอค เจ้าของดาบดำโยรุ และตำแหน่งนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนปัจจุบันครับ มิฮอคเปรียบเสมือนบอสใหญ่ที่โซโลต้องพิชิตให้ได้ เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับคุยนะ ในเนื้อเรื่องเราจะเห็นได้ว่ามิฮอคนั้นเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับโลกใบนี้ เพราะเขาแข็งแกร่งเกินไป จนหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรได้อีกแล้ว หลังจากที่เขาเอาชนะคู่แข่งทุกคนมาจนหมดสิ้น ความเบื่อหน่ายของมิฮอคนั้นรุนแรงถึงขนาดที่เขาปฏิเสธจะสู้กับแชงค์คู่ปรับเพียงคนเดียวของเขา เพียงเพราะแชงค์เสียแขนข้างหลักไป มิฮอคมองว่าการสู้กับคนที่มีแขนเดียว มันไม่แฟร์และไม่ท้าทายอีกต่อไป นี้แสดงให้เห็นถึงศักดิ์ศรีและความหยิ่งทะนงในฝีมือของเขาอย่างชัดเจนครับ และคำพูดที่เขาเคยทิ้งไว้ให้โซโลว่า จงก้าวข้ามฉันไปให้ได้ โรโรโนอาโซโล ยังคงดังกึกก้องอยู่ในใจแฟนๆเสมอ มันคือคำเชิญชวนและคำท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ส่งต่อมาถึงนักดาบหนุ่มเลือดร้อนคนนี้ครับ ศึกระหว่างมิฮอคกับโซโลนั้น ถูกปูพรมมาตั้งแต่ต้นเรื่อง เรียกว่าเป็นธีมหลักของตัวละครโซโลเลยก็ว่าได้ครับ โซโลฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก และยอมเสี่ยงตายทุกครั้ง เพื่อให้ตัวเองเข้าใกล้ระดับของมิฮอคทีละนิด เป้าหมายเดียวในชีวิตของเขาคือ การกระชากตำแหน่งที่หนึ่งของโลกมาครอง และวิธีเดียวที่จะทำได้คือ ต้องล้มคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นลงให้ได้ เมื่อเวลานั้นมาถึง การปะทะกันของดาบดำและวิชาสามดาบ จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะสั่นสะเทือนการจัดอันดับความแข็งแกร่งของโลกวันพีซไปตลอดกาลครับ มาถึงคนสุดท้ายที่กำลังมาแรงแซงทางโค้ง และอาจจะเป็นบอสลับที่แท้จริง นั่นคือ อีธานบารอน วีนาสึจูโร่หนึ่งในห้าผู้เฒ่า ผู้ครอบครองดาบโชไดคิเท็ตสึ ดาบอาถรรพ์รุ่นแรกครับ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าในสงครามครั้งสุดท้าย กลุ่มห้าผู้เฒ่าจะทำหน้าที่เป็นขุนพลหลักให้กับท่านอิม ซึ่งระดับพลังของพวกเขานั้นเรียกได้ว่าโกงจนเข้าขั้นพังสมดุลเกมไปเลย และนาสึจูโร่คนนี้แหละ ที่ถูกวางตัวให้เป็นคู่ต่อสู้ระดับบิ๊กบอสของโซโล แนวโน้มของเนื้อเรื่องชี้ชัดว่า กลุ่มหมวกฟางจะต้องปะทะกับอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลก และนาสึจูโร่ที่มีลุคของนักดาบซามูไรผู้เคร่งขรึม ก็น่าจะเป็นบททดสอบสุดท้ายที่แท้จริงของนักล่าโจรสลัดโซโลครับ ความเป็นอมตะและพลังที่ลึกลับของเผ่ามังกรฟ้า จะเป็นโจทย์ที่ยากยิ่งกว่าศัตรูคนไหนที่โซโลเคยเจอมา การเอาชนะนาสึจูโร่ได้ อาจหมายถึงการปลดล็อกขีดจำกัดสูงสุดของวิชาดาบ และเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาไปสู่ระดับตำนานอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยเหตุนี้แฟนๆ หลายคนจึงเริ่มปักใจเชื่อว่า แท้จริงแล้ว นาสึจูโร่อาจจะคู่ควรกับตำแหน่งนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตัวจริง มากกว่ามิฮอคเสียอีกครับ ลองคิดดูสิครับ ด้วยการครอบครองดาบระดับอย่างโชไดคิเท็ตสึบวกกับประสบการณ์การต่อสู้ที่สั่งสมมานานหลายศตวรรษ เป็นไปได้สูงมากว่า เขาคือจุดสูงสุดของวิชาดาบในประวัติศาสตร์วันพีซและโซโลจำเป็นต้องโค่นเขาลงให้ได้ เพื่อทำให้ความฝันวัยเด็กกลายเป็นความจริงอย่างไม่มีข้อกังขา บทสรุปของเส้นทางนักดาบในวันพีซนั้น ยังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นฟูจิโทระที่มีอำนาจทำลายล้างมหาศาล แชงค์ที่มีฮาคิระดับเทพ มิฮอคที่เป็นเป้าหมายตลอดกาล หรือนาสึจูโร่ที่เป็นความมืดมิดจากอดีตกาล ทุกคนล้วนเป็นบททดสอบที่โซโลต้องเผชิญ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม การเดินทางของโซโลจากนี้ไปจะไม่ใช่แค่การฟันดาบ แต่เป็นการฟาดฟันด้วยจิตวิญญาณ เพื่อชิงความเป็นหนึ่ง และเรามารอลุ้นกันว่า ใครจะเป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายที่โซโลจะเอาชนะเพื่อจบตำนานของเขาครับ เพื่อนๆคิดว่า ใครจะโหดหินที่สุดสำหรับโซโล คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ